พบกันอีกแล้วครับพี่น้องทุกท่านอุกฤษฏ์ ทรัพย์มีสวัสดีครับผม วันนี้ก็มี เรื่องราวนะครับมาเล่าสู่กันฟังเหมือนอีกเช่นเคยนะครับว่าเรื่องของการทำไม้บอนไซ ไม้โครงสร้างที่เห็นอยู่เบื้องหน้านี้นะครับมันคือต้นมะขาม นะครับ ก็ได้รับ ความอนุเคราะห์นะครับแบ่งปันมาจาก บอนไซบ้านมดก็ต้องขอบพระคุณครูมดไว้ณที่นี้ด้วยนะฮะ ครูแบ่งปันมาให้มาลองสร้างดู นะครับสำหรับบอนไซมะขาม ซึ่งความตั้งใจในภายหน้านี่ก็ นั่นแหละตั้งใจไว้ว่าจะ ทำ มะขาม ใบแคระนะครับในลำดับต่อไป ต้นนี้เนี่ย นะครับเป็น โครงสร้างไม้ นะครับ จัดรากไว้บางส่วน นะครับอายุ ที่ปลูกไว้นี่น่าจะ 2-3 ปีได้แล้วมั้งเนี่ยนะฮะคือโคนมันใหญ่มาก แล้วตอนนี้ <coughs> คือ ครูเขาได้ตัด ทดนะครับตัดทดแล้วก็ สภาพของเขาก็แตกตาออกมาฟูเต็มไปหมดเลยนะเนี่ย นะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวคงจะต้อง คัดกิ่งนะที่มันแตกฟูออกมาเนี่ยเอาออกบางส่วน นะครับแล้วเดี๋ยวก็จะเช็ค ระบบรากเขานิดนึง นะครับแล้วก็จะนำลงภาชนะปลูกในลำดับต่อไป อันนี้แหละคือไม้โครงสร้างในอนาคตว่า ผลงานมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับพี่น้องทุกท่านนะเดี๋ยวขอเวลา คัดกิ่งฟูๆของเขาออกแป๊บหนึ่งนะครับพี่น้องทุกท่าน ลงมือเลยดีกว่า เครื่องมือที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นเนี่ยนะคีม อันนี้เป็นคีมท้องเรือ นะครับอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น คีมปากนกแก้วก็ใช้ตัดใช้อะไรได้เหมือนกัน เดี๋ยวลองดูนะครับ เอาที่มันฟูๆออกไปก่อน มันจะได้เห็น โครงสร้าง ของกิ่งที่มันแตกออกมา คือสภาพกิ่งที่ แตกออกมาเนี่ยครับต้องบอกว่า มันเยอะเยอะจริงๆนะครับฟูๆเต็มไปหมดเลย ตัดออกไปทีละกิ่งสองกิ่ง คือในระหว่างตัดกิ่งออกนี่ก็ต้อง เขาเรียกว่าพิจารณา หน้าไม้ไปด้วยในตัวจาก โครงสร้างรากฐานของ ตอที่มีนะครับ เสร็จแล้วครับพี่น้องทุกท่านนะฮะหลังจากที่ผมใช้เวลาอยู่ครู่หนึ่งนะครับทำการ เคลียร์กิ่งที่มันแตกออกเป็นพุ่มเป็นพวงออกไปทั้งหมดเลยนะครับผมก็เหลือไว้เพียงแค่2เต้ากิ่งนะครับคือกิ่งทางซ้ายทางขวาตรงนี้แล้วผมก็เลือกทางด้านนี้นะครับเป็นด้านหน้าไม้เนื่องจากว่า พอได้พิจารณาดูแล้วเนี่ยนะครับฝั่งทางนี้มันจะออก โคนผายๆ นะครับส่วนระบบรากก็จะมีแหว่งบ้างอะไรบ้างเดี๋ยวระบบรากก็เป็นอีกเรื่องราวในอนาคตนะครับที่อาจจะต้อง มีการทำ ศัลยกรรมตกแต่ง ระบบรากในลำดับต่อไปแต่ตอนนี้คือเลือกเต้ากิ่งไว้เป็นกิ่ง หนึ่งกิ่งสอง อะไรไว้อย่างนี้ก่อนแล้วก็เลี้ยงสร้างลำต้นต่อมาให้ได้ขนาดในลำดับต่อไป เดี๋ยว ขั้นตอนต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะเช็ค ระบบรากของเขานิดนึงนะครับว่า รากฝอยมีเยอะมากมายแค่ไหนแต่ตรงนี้เท่าที่คุยๆดูก็ มีอยู่เยอะพอสมควร นะครับแล้วเราก็ จะ เปลี่ยน นะครับหาภาชนะปลูกมาลงปลูกในลำดับต่อไปเดี๋ยวขอจัดการตรงนี้ก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะฮะพี่น้องทุกท่าน เสร็จแล้วครับพี่น้องทุกท่านนะฮะหลังจากที่ผมคุ้ยดินนะครับคุ้ยตุ้มนะครับตรวจสอบระบบรากก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะพี่น้องทุกท่านตอนที่ผม คุ้ยตุ้มนะครับตรวจสอบระบบรากนั้น ผมไม่ได้แบ่งปันให้พี่น้องได้รับชมเนื่องจากว่า ผมใช้ ความเร็วนะครับในการทำงานแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเล่าให้ฟังครับว่าในระหว่างที่ผมคุ้ยตุ้มเนี่ยนะครับผมเจออะไรจาก ตอมะขามตอนนี้นะครับ คือ ครูมดนะครับท่าน เบรกราก นะครับไว้ในดินนี่คือแผลที่เบรกรากไว้นะครับ ทีนี้ เอาทิ้งเลย หนึ่งตุ้มหนึ่งท่อน นี่ก็อีก รากอีกเส้นหนึ่งที่ ครูท่านเบรกนะครับเบรกรากไว้ มันไม่มีประโยชน์แล้วเพราะมันแห้งแล้วนะฮะ ทีนี้ ก็เหลือ นี่คือ รากเส้นที่หนึ่งนะครับที่ผมตัดออก นะครับ มีรากฝอย อยู่เล็กน้อยนี่คือ รากที่หนึ่งตัดใหม่ อันนี้ก็ ราก ที่สอง นะครับที่ตัดออกนี่ มีราก ฝอย อยู่เล็กน้อย นะครับ อันนี้รากที่สาม นะครับที่ตัดออกบิดโค้งงอ นะครับ นี่คือ แผลสับนะครับที่ ขุดตุ้มเมื่อวานก็คือพูดง่ายๆว่า รากสามเส้นเนี้ยนะครับรอยตัดใหม่เนี่ย นะครับเป็นรากที่ อยู่ใน โคนเหง้าไม้ โครงสร้างตอนนี้นะครับ พอหลังจากที่ผมตัดเสร็จปุ๊บมันก็จะเหลือ ชุดรากฝอยอยู่ประมาณ 5-6 ชุดด้วยกันนะครับอยู่ใน โคนไม้นะครับ ผมก็เลยจำเป็นต้องรีบเอาลงภาชนะปลูก นะครับเดี๋ยว รากฝอยจะกระทบกระเทือนมากจนเกินไป ส่วนแผลตัดนั้นน่ะนะครับ3จุด4จุดด้วยกัน นะครับที่ผมได้ตัดไปผมก็ใช้ปูนแดง นะครับปูนแดงทา บริเวณแผลตัด แล้วก็ ทิ้งไว้สักประมาณ5นาทีให้ปูนแดงแห้งหมาดแล้วก็เอาลงภาชนะปลูกกบดิน รดน้ำชุ่มโชกนะครับน้ำก็ระบายดีนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ย เมื่อสักครู่ผมก็ผสม น้ำยาเร่งรากนะครับเป็นตัวกระตุ้นระบบรากของเขา ให้ มีความแข็งแรง <coughs> ก็ต้องรอลุ้นกันในลำดับต่อไปแล้วครับว่า มะขามตอนนี้นะครับที่ครูมดท่านแบ่งปันมาให้ผมได้ ซ้อมมือ นะครับ จะมีโอกาสรอดหรือไม่นะครับ ติดตามกันในตอนต่อไป นะครับ ถ้าเกิดว่ารอดนะครับก็ถือว่าเป็น โชคดี <laughs> แต่ถ้าไม่รอดนะครับก็ต้องเริ่มใหม่นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ มะขาม บอนไซตอนนี้คือก็ใหญ่พอสมควรเลยนะครับเนี่ย น่าจะเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ2 นิ้ว นะครับ ประมาณขวดสปอนเซอร์นะครับขนาดกำลังน่าเล่นเลยนะครับ โครงสร้างเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวก็ว่าไปนี่ กิ่งเหลือไว้เท่านี้ลิดใบออกนะลิดใบออกเดี๋ยวก็ดูการเปลี่ยนแปลงในลำดับถัดไป เอาละครับพี่น้องทุกท่านนะครับสำหรับต้นนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่แวะเวียนเข้ามารับชมรับฟัง แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะครับสถานีกิจเอ่ยคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับผม